ฝันเห็นไฟไหม้บ้าน ทำนายว่า ในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเคราะห์ในด้านต่างๆ การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลง หรือต้องโยกย้าย ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะมีปากเสียงกับผู้อื่น ดังนั้นคนที่ฝันเห็นไฟไหม้บ้าน อาจจะต้องใช้สตินำ ไม่ว่าจะตัดสินใจทำอะไรก็ตาม ฝันเห็นไฟไหม้บ้านตัวเอง ทำนายว่าเป็นความฝันที่แบ่งคำทำนายออกเป็นสองแบบ บ้างก็เชื่อว่าจะได้รับโชค มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก บ้างก็ว่าอาจจะเจอเรื่องร้อนใจ แต่ไม่ว่าคำทำนายจะเป็นเช่นไร ทางที่ดีที่สุดควรใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ฝันเห็นไฟไหม้บ้านคนอื่น ทำนายว่า ช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะ ควรประหยัดอดออม อย่าใช้เงินไปกับของฟุ่มเฟือย ไม่เช่นนั้นจะเดือดร้อนเรื่องการเงิน จนต้องไปขอหยิบยืมจากผู้อื่น ส่วนเรื่องการงานที่มุ่งหวังไว้ คงต้องเหนื่อยมากกว่าเดิม ถึงจะประสบความสำเร็จ และต้องอดทน และใช้เวลาถึงจะเห็นผล ฝันเห็นไฟไหม้มีควันออกมาจากบ้าน ทำนายว่าเป็นความฝันที่ดีสำหรับคนที่ประสบพบเจอแต่ปัญหาหนักๆมาโดยตลอด ก็ถึงคราวจะหมดเคราะห์ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ส่วนที่ให้เพิ่มความระมัดระวังเรื่องเล็กๆน้อยๆที่อาจมองข้าม เพราะอาจนำปัญหามาสู่ตัวคุณได้ ฝันเห็นไฟไหม้ของภายในบ้าน ทำนายว่ามีเกณฑ์ต้องเดินทางไกล หรือโยกย้ายที่อยู่และสถานที่ทำงาน เลขเสี่ยงโชค ศูนย์สี่ สี่สี่ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์เจ็ดขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ